แม่วิกกี้อวดความน่ารักอาหมวยวิริน งานนี้คุณย่ายังต้องเอ่ยปากชม อาหมวยวิริน แก้มหน้าฟัดสุดๆ ช่วงนี้ก็เห่อลูกเป็นพิเศษสำหรับคุณพ่อป้ายแดงเวียร์ ศุกลวัฒน์ หลังจากที่ภรรยาสุดที่รักวิกกี้พิมลยาได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรก น้องวิรินเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา ตอนนี้สองสามีภรรยาก็ช่วยกันเลี้ยงลูกเป็นอย่างดี ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม